ดูท่าจะไม่จบง่ายๆนะครับเรื่องนี้ หลังจากที่มีการวิพากษ์วิจารณ์นายวีระ หลงสมบุญนะครับ เมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามันคล้องจองกันนะ หลงบุญสมมันคล้องจองกันอันนี้มันนามสกุลแกมันเป็นหลงสมบุญนะครับ <laughs> มีใครทักท้วงผมหรือเปล่าเมื่อวานนี้ มีใครเม้นมาหรือเปล่า นะก็มันมีอยู่2ประเด็นนะครับผมที่แบบว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือเรื่องของ อ้างไปถึงในหลวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการหมิ่นศาลหมิ่นตำรวจอัยการหรือไม่นะครับ ทีนี้ทาง นายวีระนี่นะครับผมไม่อ่านนามสกุลแล้วนะขอเรียกวีระแล้วกัน พ่อใหญ่วีระออกมาชี้แจงนะครับทุกท่าน ว่าไม่ได้แบบว่าจะไปหมิ่น112อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าผมวิเคราะห์ส่วนตัวนะผมว่า ก็น่าจะไม่เข้า112อะไรหรอกนะครับผมไม่ได้ถึงขั้นนั้น แต่ว่าด้วยความเหมาะสมเนาะในการที่จะดึงพระองค์ท่านลงมาเรื่องนี้ผมว่ามันไม่เหมาะสมมากกว่าถ้าเป็นส่วนตัวผมนะ แต่ว่าเรื่องของการหมิ่นตำรวจอัยการศาลเนี่ยนะครับไม่แน่ นะครับทุกท่านลองพิจารณาดูอย่างที่ผมบอกไปทีนี้ในส่วนที่เขาชี้แจงนะครับผมว่ายังไงเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับเขาก็เขียนยาวเหยียดเหมือนเดิม นะแล้วคนก็ยังกดไลค์กดแชร์เยอะอยู่นะ ก็แสดงว่าคนที่เห็นด้วยกับเขานี่ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มหนึ่งนะฮะคำว่าเยอะเนี่ยคือเยอะในกลุ่มหนึ่งของเขานะฮะไม่ได้เกี่ยวกับคนทั้งประเทศนะครับต้องบอกแบบนี้นะทีนี้เขาก็มีการพูดถึงคนที่ไปวิจารณ์เขาด้วย ดีนะไม่มีจอนนี่นะเพราะว่าจอนนี่ไม่ได้จะไปร้องเขานะครับไม่ได้ไปอะไรกับเขาแค่ว่า เอามานำเสนอแค่ว่าดูว่ามันไม่เหมาะสมนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์เหมือนเขาที่วิพากษ์วิจารณ์คดีเราก็วิจารณ์ตัวคดีตัวเรื่องเราไม่ได้วิจารณ์เรื่องส่วนตัวเขานะครับต้องบอกเลยว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเพราะว่าเรื่องที่เขานำเสนอเนี่ยมันก็เกี่ยวกับสาธารณะเราก็วิจารณ์ในตรงนี้ไปโอเค นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างที่มันจบดันขึ้นฟีดเปิดการมองเห็นนะครับเราก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์คดีน้องชมพู่คดีลุงพลนะฮะกันต่อไป เพราะว่า มันก็ยังร้อนอยู่นะช่วงนี้ยังร้อนอยู่อย่างที่ผมบอกไปว่ามันร้อนอยู่แล้วก็นำเสนอไปมันเงียบเราก็เงียบ <laughs> นะก็นึกออกไหมเราก็ไปทำเรื่องอื่นแต่ถ้าใครที่แบบมาคอมเมนต์แบบว่า เบื่อจังเลยไม่อยากดู ถ้าใครเม้นแบบนี้ผมแนะนำนะครับไม่ต้องมาดูครับไปดูข่าวอื่นเลยหรือถ้ามาผมขออนุญาตบล็อก <laughs> ถ้ามาเม้นผมขออนุญาตบล็อกนะเพราะรู้สึกว่าไม่ได้มีเจตนาที่ดีนะครับ เป็นเจตนาแฝงนะครับ อ่ะโอเคแกว่ายังไงเอ่ย ท่านใดที่อยากเห็นตัวหนังสือก็ซูมเอานะฮะเพราะว่ามันตัวเล็กนะครับผมเวลาผมลงไปในคลิปนะ เล่าเรื่องให้ในหลวงฟังไม่ใช่หมิ่น เขาบอกว่าเขาเล่าเรื่องให้กับในหลวงฟังนะครับไม่ใช่เรื่องหมิ่นเลยนะ หลังจากลงโพสต์ที่มีภาพในหลวงก็มี YouTube ช่องอะไร ป้า บัวหลัน น่าจะเป็นช่องป้า บัวผันนะครับผมหรือเปล่า ป้าบัวผัน นะมันมีป้าอะไรบ้าง อ๋อป้าบุหลันน่าจะเป็นบุหลันเนาะผมก็ลืมไปมันมีคนชื่อบุหลันเนี่ยไม่ใช่บัวหลันนะ เขาเรียกบัวหลันเลย และทนายสมเกียรติ ซึ่งไม่มีจอนนี่เพราะว่าจอนนี่ไม่ได้ว่าเขาเรื่องหมิ่น สถาบันหรือว่าหมิ่นในหลวงอะไรนะแต่ผมมองว่าเอ๊ะเขาจะหมิ่นทางตำรวจอัยการศาลหรือเปล่า แต่เขาก็ไม่ได้ตอบประเด็นนี้ผมนะ แต่เขามาตอบให้กับทางนี่แหละป้าน่าจะเป็นป้าบูหลันแหละนะ แล้วก็ทนายสมเกียรตินะครับออกมาทำนองด่าวีระเขาบอกว่าด่าวีระเพราะว่างั้นด่าเขาอะไรอย่างเงี้ย ว่าหมิ่นสถาบันและหมิ่นศาล ประเด็นนี้แหละผมก็เกรงว่าจะหมิ่นศาลหรือเปล่าครับท่านวีระไม่ใช่คุณวีระนายวีระ <laughs> นะแต่เขาเป็นทนายนะเขาบอกว่าเขาเป็นทนายเก่า ก็ต้องให้เกียรติเขานะก็เรียกคุณวีระ นะหรือนายวีระก็ได้นะครับผม แต่เรียกท่านไม่น่าจะได้นะ <laughs> ทนายสมเกียรติพูดว่าจะไปหาผอ.ศาลภาค 4จะไปหาท่านเรวัตและนพสินเพื่อเอาผิดฐานหมิ่น การที่ผมเขียนกราบบังคมทูลไม่ถือว่าหมิ่นม.112 ต่อพระองค์ ส่วนผมลงภาพพระองค์ก่อน วงเล็บ ข้างบน แล้วตามมาอีก3ภาพ Facebook จัดเรียงออกมาแบบนั้น จึงดูว่าภาพพระองค์อยู่คู่ภาพลุงพล ไปถาม Facebook ดูละกันนะครับเขาก็บอกว่าให้ไปถาม Facebook ดูเพราะว่า Facebook มันจัดเรียงมาแบบนี้ เอาอย่างนี้ละกัน นะครับผมแนะนำคุณวีระนะครับผมว่า ถ้าอยากจะให้มันดูเหมาะสมนะครับก็เอารูปในหลวง จิ้มเข้าไปก่อนจิ้มเข้าไปโพสต์ก่อนนะครับผมแล้วก็จิ้มตาม ภาพเช่นผมหรือภาพอะไร อะไรอย่างเงี้ยหรือข้อความอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปก่อนแล้วก็เอารูปลุงพลใส่ตอนท้ายใส่ท้ายรูปลุงพลก็จะไปอยู่ด้านล่าง นะครับมันคือมันจัดเรียงตามลำดับไหม1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเอารูปลุงพลไปอยู่ท้ายๆเลย นะครับภาพที่4ที่5ก็ว่าไป <laughs> มันก็จะอยู่ด้านล่าง นะครับ อันนี้ผมแนะนำนะ ต่อนะครับผมส่วนที่ว่าหมิ่นศาล คือในฐานะที่ผมเป็นนักกฎหมายเก่าอ๋อนี่ไงเป็นนักกฎหมายเก่าเป็นทนายความเก่าแน่ๆเลย นะครับผมเห็นว่าคดีนี้ไม่ยุติธรรม คือเป็นนักกฎหมายเก่าหรือเป็นผู้พิพากษาเก่า ถ้าเป็นผู้พิพากษาเก่ามันก็ยังพอดูออกนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นแค่ทนายเก่านะ หรือนักกฎหมายนี่นะครับ คือนักกฎหมายไม่ใช่คนตัดสินคดีนะครับคือไปช่วยลูกความในการต่อสู้คดีนะ ศาลนะถึงจะเป็นคนตัดสินถึงจะดูออกว่าผิดหรือไม่ผิดถูกหรือไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังพอเดาออกนะครับแต่พ่อใหญ่วีระนะครับผมเป็นนักกฎหมายเก่าบอกว่า ไม่ยุติธรรม จึงต้องออกความเห็นแนะนำในฐานะนักกฎหมายรุ่นพี่ รุ่นพี่น้องกันว่าอย่างนั้น ใครเป็นพี่เป็นน้องไม่รู้นะอันนี้ เพราะเมื่อไม่ยุติธรรมย่อมไม่ดี คือพี่เป็นนักกฎหมายพี่ไม่เคารพศาลหรืออย่างไรนะผมก็ไม่รู้นะอันนี้นะ จำคุกคนไม่ได้ทำผิดบาปมาก ลองคิดดูให้ดี แพทย์เบิกความว่ามีตำรวจขอเส้นผมจากศพน้องชมพู่ แพทย์ก็ตัด ให้ด้วยกรรไกรดังภาพนะภาพแกแนบมานั่นแหละนะ ใส่ซองอย่างดีกับโรงพัก ก็ต้องเก็บไว้กับนายตำรวจใหญ่ไม่ใช่ ใช้มีดสับตามที่ท่านสุวัฒน์พูดแล้วสามเส้นไปอยู่ในรถยนต์ลุงพลได้อย่างไร คงเดาออก โดยผลตรวจจากเครื่องซินโคตรอน หรืออีกชื่อหนึ่งเต็มๆนะครับก็คือแสงซินโคตรอนนี่ผมจำจากคำพูดตำรวจมานะ ซึ่งท่านสุวัฒน์กับนพสินพูดเหมือนกันว่า องศามุมตัด รอยตัดตรงกัน กับที่เก็บได้จากรถลุงพล ถ้าตุลาการทั้งสองศาลตั้งใจดี จะรู้ว่าเส้นผมมาจากซองเดียวกัน จากองศามุมตัดรอยตัดเหมือนกันตามพูด หมายความว่าตำรวจเอาเส้นผมในซองมาแบ่ง เป็นของลุงพลด้วยนั่นเอง หมายความว่ายังไง นักกฎหมายใหม่ ตุลาการทราบจากนักกฎหมายเก่าวิเคราะห์แล้ว หมายความว่าแกแหละนะนักกฎหมายเก่าวิเคราะห์แล้ว นี่คือหลักฐาน ที่ชัด1 ใน 3 ข้อและชัดทุกข้อโอ้โห ชัดเลยเหรอครับ เห็นแค่นี้คือชัดเลย สุดยอด ผู้พิพากษาศาลฎีกาต้องยกฟ้องลุงพล เป็นคำสั่งหรือว่าให้คำแนะนำเนี่ย ผมก็สงสัยแล้วนะทีนี้ พอมาท่อนนี้เอ๊ะแปลกๆเว้ยยังไงแน่ จะได้ไม่เป็นบาปกรรมติดตัวไปถึงบ้านตลอดกาล กรรมติดตัวไปถึงบ้านตลอดกาล น่าจะบอกว่ากรรมติดตัวไปถึงชาติหน้าตลอดกาล มันก็น่าจะ สมเหตุสมผลกันหน่อยนะครับ บอกว่า ตามไปถึงบ้าน โอเคนะครับสวัสดีครับวีระหลงสมบูรณ์ นะครับหลงสมบูรณ์นะครับทุกท่าน นามสกุลนี้ก็น่าจะเป็นหลงบุญสมนะมันพูดง่ายกว่าหลงสมบุญ แต่ก็นั่นแหละนะ นามสกุลแกก็เป็นคนบุญนะเป็นคนที่แบบ มีบุญมีอะไรอย่างเงี้ยนะก็ชื่อมันมีคำว่าบุญไงก็ต้องมีบุญนะครับทุกท่าน คือนะอันนี้ก็ นะทุกท่านก็วิพากษ์วิจารณ์กันเราแล้วกันผมก็นำเสนอให้แล้วกันว่าทางพ่อใหญ่วีระเนี่ยแกก็ออกมานำเสนอแบบนี้นะก็อันนี้เป็นรูปใครผมไม่รู้นะที่ใส่แว่นแล้วก็หลับตา <laughs> รูปแกหรือเปล่า นะครับแกเอาไว้แกก็เอารูปแกไว้ท้ายเลยนะเอารูปไว้รูปที่4เลยนะแกก็ไม่กล้าเอามาไว้รูปที่2เพราะว่าเดี๋ยวจะไปคู่กับในหลวงแต่เอารูปลุงพลขึ้นก่อนเลย นะครับ แล้วก็มีโพสต์ของ พ่ออนามัยนะครับผมแกก็ไปแคปโพสต์มานะครับ เอาก็ว่ากันไปทุกท่าน ก็ติดตามกันยาวๆนะครับ เรื่องที่ ยูทูบเบอร์ทั้งสองท่านนะครับผมได้มีการพูดนะครับ พาดพิงถึงพ่อใหญ่วีระนี่นะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะมีการไปร้องอะไรอย่างใด หรือไม่ นะครับ ถ้าไปก็คงขอนแก่นอีกใช่ไหมล่ะ แต่ผมว่า112น่าจะไม่เกี่ยวนะอย่าไปร้องเลย นะเอาเรื่องถ้าจะไปร้องเกี่ยวกับหมิ่นศาลหมิ่นหรือเปล่าก็ต้องลองดูหมิ่นศาลหมิ่นอัยการอะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่ทำงาน นะครับก็ นะผมก็ ไม่อะไรนะเพราะว่า ที่ผ่านมาผมก็เคยไปมาหลายเคสแล้วไอ้เรื่องไปร้องเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยทำเอกสารขึ้นมาถ้าผมไปผมก็ไปได้นะก็แค่เราก็แคปอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงพ่อใหญ่วีระนะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ทำพ่อใหญ่วีระนะ <laughs> ผมแค่วิพากษ์วิจารณ์ สมมุติเลยว่าถ้าผมทำอย่างนี้นะผมก็ไปแคปโพสต์มาปุ๊บนะครับแล้วก็ไปปริ้น แล้วก็เซ็นนะครับแล้วก็แนบเอกสารราชการตาคุดเราก็เขียนรายละเอียดว่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไร นะครับใช่ไหมล่ะนะครับเรื่องหมิ่นไหมอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เขียนไป นะครับแล้วเราก็ใส่ซองสีน้ำตาลแล้วก็เอาไป ยื่นตามหน่วยงานต่างๆนะครับหลังจากนั้นมันก็เงียบไป <laughs> นะครับเพราะว่าเคยไปมาแล้วเคยทำมาแล้ว นะแต่ว่าบางทีก็ต้องระมัดระวัง นะครับเพราะว่ามันมีเคสหนึ่งที่แบบไปแล้ว เคสกรมป่าไม้นะครับผม นะครับคนไปยื่นนะครับผมไปยื่นร้องขอให้ตรวจสอบแต่ว่าเราไม่ได้แบบว่าไปร้องเรียนนะไปร้องขอให้ตรวจสอบก็คือว่าไปยื่นเอกสารทิ้งไว้เฉยๆหน่วยงานเขาจะดูไม่ดูเขาจะเอาไม่เอาแล้วแต่เขามันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะตรงนี้นะแต่ทีนี้ทาง กรมป่าไม้นะครับผมไปดำเนินการนะครับไปดำเนินการปุ๊บ ไอคนที่โดนร้องนี่นะครับมันก็ไปฟ้องทางผอ.กรมป่าไม้นะครับผมว่ากลั่นแกล้งหรือเอกสารหายหรืออะไรก็ไม่รู้อะนะ ก็เป็นคดีความกันนะครับทุกท่าน นี่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง งานงอกอีกเจ้าหน้าที่งานงอกอีกนะครับ แทนที่คนถูกร้องจะงานงอกกลับกลายเป็นเจ้าหน้าที่งานงอกซะเองเขาไปร้องมาตรา157ไปร้องอะไรอีกก็ไม่รู้นะ คดีถึงไหนแล้วผมก็ไม่ทราบนะครับกรมป่าไม้ เอาก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกฝ่ายผมก็มีหน้าที่นำเสนอเรื่องราว ตามเรื่องตามราวที่มันเกิดขึ้นนะผมก็คงไม่ยุ่งอะเรื่องไอ้ ลองแล้วผมไปหมดแล้วผมรู้หมดอ่ะ FC ไม่เคยไปไม่รู้หรอกนะครับผมบอกให้อาจจะอย่างนั้นอย่างนี้ อาจจะมันอยู่แหละนะครับผมเวลาไปมันแน่ FC ส่งค่าน้ำมันรถ FC เลี้ยงข้าวสนุกสนานนะครับผม เอาทุกท่านแต่ว่าถ้าไปทำข่าวผมไปนะ แต่ทำข่าวจอนนี่ไปยินดีนะครับที่จะไปนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชน ผมก็เคยมีคดีมาแล้วผมก็เลยแบบว่า ไม่เอาดีกว่านะครับผมมันน่าเบื่อนะครับ นะผมไม่พูดเยอะผมพูดแค่นี้แล้วกันใครอยากทำอะไรก็ทำไป นะครับแต่ว่าเรื่องการแสดงความคิดเห็นต้องระมัดระวังนะครับผมว่าเราเนี่ยจะหมิ่นศาล หมิ่นตำรวจไหมเราก็ต้องดูนะ ก็ต้องระมัดระวัง นะครับไม่อยากพูดเยอะ นะครับ ผมลงไปคลิปนั้นก็ทัวร์ลงอยู่นะไม่ใช่ทัวร์ลงจอนนี่นะทัวร์ลงบุคคลในคลิป นะพ่อใหญ่วีระก็ทัวร์ลงพอสมควรนะคือถ้าช่องอื่นนะเอาไปลงก็อาจจะทัวร์ลงพ่อใหญ่วีระแต่ถ้าพ่อใหญ่วีระลงช่องตัวเองลงเฟซตัวเองเนี่ยนะครับ คนก็ไปเชียร์ไปให้กำลังใจคนด่าก็อาจจะเป็นส่วนน้อยนะคนคอมเมนต์100 200 300เลยนะ บางโพสต์คนคอมเมนต์400นะ ก็มีคนให้กำลังใจแกก็ยังมีอ่ะคิดดูอ่ะแสดงว่าคนที่คิดเหมือนแกเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มี นะครับเอาก็ว่ากันไปแหละนะครับผมงานนี้จะออกหัวออกก้อยนะครับเอ้ย แต่ Facebook แกเป็นเพื่อนกับป้าแตนด้วยนะ ทุกท่าน เป็นเพื่อนกับป้าแตนด้วยนะ นี่ เดี๋ยวผมแคปให้ดูนะครับผมนี่ นะครับ โอ้ยแสดงว่าแกน่าจะเคยติดต่อป้าแตนนะนี่นะถ้าอย่างนั้น นะครับ ว่าผมเพิ่งเห็นเดี๋ยวผมไม่ขึ้นดูเลยแล้วกันนะเพิ่งเห็นนะ อันนี้เป็น Facebook แกนะไม่ใช่เพจนะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Facebook นะ Facebook ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เปิดเป็นสาธารณะนะถ้าไม่เปิดเป็นสาธารณะ แกก็ทำระบบ creator นี่แหละนะครับผมเป็นระบบ creator นะ อ่ะก็แนวทางใครแนวทางมันแล้วกันนะครับผมก็เป็นหน้าที่นำเสนอเหมือนกันไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไป อยากไลฟ์สดนะ แต่ว่ามันร่างกายมันอ่อนเพลียมันเหนื่อย นะครับไลฟ์สดแล้วถ้าเกิดว่ามีคนส่งสติกเกอร์นะครับมีคน donate เข้ามา มีคนแบบเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำก็โอเคอยู่นะ เอาผมขึ้นตรงนี้ไว้ให้แล้วกันถ้าคลิปนี้มีคนสนับสนุนเข้ามาจอนนี่ก็จะไลฟ์สดแล้วคนที่โอนก็คอมเมนต์มาบอกก็ได้นะว่าเนี่ยพี่สนับสนุนน้องแล้วเนี่ยเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแล้วเนี่ยไลฟ์สดเวลานี้หน่อยนะเนี่ย 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ลองพิมพ์เข้ามาก็ได้อยากฟังจอนนี่ไลฟ์สดอยากมาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย นะก็ลองดูนะ ผมก็จะได้แบบจัดให้นะครับผมกราบขอบพระคุณครับ